นี่นี่นี่นิโค มีอะไร เหมือนฉันจะเจออะไรบางอย่างอ่ะ มีอะไรเหรอ เหมือนฉันจะเจอเรือ จริงดิ งั้นเราไปกันเลย ฮันแน่ ฮันแน่ แกต้องการอะไรคุณตำรวจฮะ เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ลูกเมียไม่ได้สั่งสอนเหรอฮะ ห้ามเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือแกอยากตายเหรอ โอ้ไม่นะ ฉันต้องรีบช่วยเพื่อน เอ๊ะเหมือนว่าจะพังนะ นี่เราต้องทุบก่อน เออเออ เฮ้อปืนอะไรเนี่ย ปืน sniper เหรอ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย ดัง เสียงอะไรเหมือนเสียงแตกเลย เฮ้ย เราต้องรีบเอาปืน เฮ้ย นี่ ฉันต้องรีบเอาปืน sniper ก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่จะเพื่อนฉันตาย เฮ้ย ฉันต้องรีบแล้ว เฮ้ย หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค เล็งดีๆ เล็งดีๆ เฮ้ย อีกคุกเข่าเลย เออ เอ๊ะ เสียงอะไรนี่ รู้สึกเฉียวๆอะไรแปลกๆ นี่ใครยิงนะ ถ้าใครยิง คุณตำรวจตายแน่ ฮึ อือ เออ ขอบคุณนะนิโค ไม่เป็นไรเพื่อน เออเออ เช็คได้แน่ใจนะว่าว่าเขาตายไหม โอเคเขาตาย เอ๊ะทำไมเขาฟื้นคืนชีพอ่ะ เอ๊ะอย่าบอกนะว่า เขาถูกเชื้อไวรัสอ่ะ ลืมเลยว่าถ้าใครตายและและถูกเชื้อไวรัสเนี่ยรับประกันได้เป็นซอมบี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ฉันยิงแน่ ฉันจะยิงจริงๆ อย่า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 เอามือสกปรกมาแตะไข่ฉัน อย่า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  เฮ้ยยิงก็ยิงไม่ออก ช่วยด้วยนิโคไม่เป็นไร เออ เหมือนซอมบี้ตัวนี้จะอึดนะ เฮ้ย เฮ้ย ยิงออกแล้ว นี่แน่นี่แน่ชอบไหมซอมบี้เถื่อน นี่ ยิงซ้ำเพราะโกรธแค้น ถูกด่า โอเคแล้วเราทำไงต่อ เอาแล้วเราอยู่เรือแล้วนี่ จำไม่ได้เหรอ อ๋อ งั้นเราไปเออ ฝั่งตรงข้ามกันไหม เผื่ออาจจะไม่มีซอมบี้ ก็ดีนะ ก็ดีนะ โอเคมา ไปกันเลย กว่าจะถึง เฮ้ย อีกนานอะ โอเคมา เฮ้ย ตรงนู้นมีบ้านด้วยอะ จริงด้วยว่ะ เข้าไปเลยไหม เอ้ยอย่าเพิ่งก่อน อย่าเพิ่งก่อน บางทีไอ้เจ้าของอาจจะอยู่ เถอะนะอาจจะมีเสบียงก็ได้นะ เออ ก็ได้ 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 เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆแฮะ เหมือนสัญชาตญาณฉันบอกว่า ข้างในนี้มีมีอันตรายอย่างสูงแต่เป็นตัวใหญ่ด้วยฮะฉันจะลองเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง มาเข้าบ้านเลยเอ้ยโอ้โห ข้างในนี่รกมากๆเลย เอ๊ะ นั่นไงว่าแล้วว่าสัญชาตญาณของฉันพูดถูก ตายไปซะ ตายไปซะซอมบี้ยักษ์ มาดิ โอ้โห ทางก็มาว่ะ ดี เออ ลืมเลยว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่ง ยิ่งอึด โอ้โห มีไม้บรรทัดด้วย เออนี่เออโอ้โห ไม่เป็นไร ชิวชิวโอ้โห ซอมบี้บ้านใครเนี่ย โอ้โห ยิงก็ไม่ออก โอ้ สวย ช่วยหน่อย ได้เลยนิโค แกตายยากใช่ไหมซอมบี้ป่าเถื่อน มา ฉันจะโชว์เอง นี่ชอบไหมชอบไหมฮะชอบไหมฮะ ชอบไหมชิวฮะเป็นไง ชอบไหมซอมบี้เถื่อน มาดิไอ้จิก็ลุกขึ้นมา นี่ เนี่ยกะว่าจะเดินเข้าศพแต่ รู้สึกเสียวอะไรแปลกๆแฮะ รู้สึกเสียว งั้น ยิงเลย เออ หายเสียวแล้ว นี่ยิงอีก ยิงอีก มันไส้มานานแล้ว ยิงอีก ยิงอีก เออ เออ เนี่ย มันไส้มานานแล้ว ไป ไปข้างนอกกัน ทำไมทางมันแคบวะ เออ ลืมเลย เราต้องมุดใต้โต๊ะ เลื้อยเหมือน เหมือนกับงู เลื้อย เฮ้ย นี่มัน ซอมบี้ ไอ้อ้วนนี่หว่า มาดิ อย่าอย่าอย่าเออเออก็ยังชิวอยู่ โอ้โห ตายยากตายเย็น ถึงว่าจะโดน sniper โอ้โห ยิงซ้ำเลย ยิงเออ ยิงไม่ยั้งเลย เอ๊ะ ยิงเออเหมือนเศษเหล็กข้างบ้านเลยอ่ะ เนี่ย สมเหมือนเศษเหล็กข้างบ้านอ่ะ เอ๊ะ มีอะไรครับสวัสดีครับ นี่ นี่ตำรวจ บุคคลธรรมดาและตำรวจห้ามเข้า ห้ามเข้านะ เพราะว่าแสงนี้มันสำคัญต่อประเทศเลยนะ จริงดิ ฉันไม่เชื่อไอตอแหล เอาอยากโดนยิงใช่ไหมฮะ อยากโดนยิงใช่ไหมฮะ อ้าวแล้วแกจะนอนหมอบทำไม อยากร้องไห้เหรอฮะ กลับบ้านร้องกลับบ้านไปร้องไห้กับเมียร้องไห้บอกเมียตัวเองไปชิวๆอ้าวแกแกด่าเพื่อนฉันใช่ไหมฮะเพื่อนฉันยังไม่ได้ร้องไห้ เสียงใครเนี่ย เออ เฮ้อเออ ฮะ ข้อหาปากหมา เอ้ยฉันไม่ใช่ชื่อปากหมานะก็หุบปาก หุบปากทุเรศทุเรศของแกไปซะ ไอ้กาก อื้อ นี่ยิงซ้ำเลยหมันไส้ เนี่ย ข้อหาปากหมาดีนักสมน้ำหน้า โอเค มา ลองใช้ปืนของเขาดิ มา ถึงเวลาเข้าไปแล้ว รู้สึกว่าว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ ปรับปรับในการถือปืนก่อน เพื่อให้แขนไม่ขาดโอเคมาสวยมา เฮ้ยประตูแปลกๆแฮะเราเข้าไปหน่อยดิ ทีโพสไปเลยจ้า เอ้ย นี่ไอ้ตาแก ฉันไม่ใช่ชื่อตาแกเว้ย ฉันชื่อลุงพรชัย ฉันเป็นรองด็อกเตอร์อัจฉริยะของด็อกของด็อกเตอร์สมชาย อ้าวแล้วแกจะทำเป็นแบบนี้ไปเพื่ออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดในประเทศใช่ที่ฉันต้องเปิดและผลิตลำแสงอ่ะเพราะว่าฉันทำให้เพื่อซอมบี้แข็งแกร่งขึ้น นี่ฉันจะเปิดสวิตช์เลยนะ เออตะคริวกิน นี่แน่เปิดแล้ว ฮะ เป็นไงบ้างไอเด็กกระโปรงฉันไม่ใช่ชื่อเด็กกระโปรงเว้ยแต่ฉันอยากเรียกว่ะอ้าวก็ตายไปอึ อึอึอึ อึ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  เฮ้ย ฉันต้องรีบหาด็อกเตอร์สมชายแล้ว